คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมเราถึงควรเชื่อในพระพุทธศาสนา แล้วจะเชื่อได้ยังไง วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เลย ก็เพราะพระพุทธเจ้าไม่เพียงแต่สอนเรื่องโลกนี้ แต่ยังเปิดเผยเรื่องโลกหลังความตายที่หลายคนมองข้าม ลองคิดดูดีๆ บนโลกใบนี้ไม่มีประเทศไหนเลยที่ไม่เชื่อเรื่องผี เรื่องวิญญาณ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกวัฒนธรรม ทุกศาสนา เชื่อว่ามีบางอย่างอยู่หลังความตาย นี่ไม่ใช่ความเชื่อของศาสนาพุทธเท่านั้น แต่มันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ทั้งโลก แล้วทำไมอ่ะเราถึงจะไม่เชื่อล่ะ พระพุทธเจ้าไม่เพียงแต่สอนว่าโลกหน้ามีจริง ท่านยังสอนทางพ้นทุกข์ให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อย่ารอให้ตายแล้วถึงเชื่อ เข้าใจธรรมะวันนี้ชีวิตจะเปลี่ยน กดติดตามไว้เลยนะครับ ธรรมะดีๆ มีอีกเยอะที่คุณอาจไม่เคยรู้